สวัสดีครับ อยู่กับช่อง ก็แค่คนธรรมดา Channel นะครับนะ อันนี้ก็มาเที่ยวที่ฝายน้ำล้นใกล้บ้านอีกเช่นเคยเนาะ นะณเวลานี้ก็เป็นเวลา 5:49 น.เนาะ เพราะวันนี้ผมก็กะว่าจะออกมาสัก 5:40 นี่แหละ เดี๋ยวผมก็นะ ก็คือ 5:40 ไม่ใช่ว่าสตาร์ทเครื่องออกมาเลยนะผมก็ เอาน้ำมันเครื่องน้ำมันเก่ามาหยอดโซ่ซะหน่อยแล้วก็ ขี่รถมานะก็ขี่มาเรื่อยๆแหละขี่มาทางป่านะ ก็ นะ เอามืดตัว สาแสงไม่ได้ FC ก็ วันนี้เนาะก็เป็นวันลอยกระทงละนะเป็นวันที่5พฤศจิกายนนะครับ2568นะ เนี่ยเขาเตรียมไม้ผงไม้ไผ่อะไรมาเขาแล้วเนี่ยนะ ก็ ไม่รู้เขาเหมือนกันนะเขาน่าจะเอามาทำอะไรสักอย่างหรือเขาจะมาทำนี่เพิ่ม เพราะวันที่ผมถ่ายคลิปเนี่ยหญ้าเนี่ยมันยังไม่ดันกลับมาเยอะเนี่ยมันดันกลับมาเยอะนั่นเนี่ย แปลกเว้ย นะ ผมว่าเอาไม่อยู่หรอก เพราะว่าที่จริงอ่ะ ตั้งแต่ช่วงปลายเดือนที่แล้วอ่ะเขาน่าจะจัดเจ้าหน้าที่มาแบบค่อยๆดึงหญ้าขึ้นดึงหญ้าขึ้นหรือเอาหญ้าไปโยนทิ้งอะไรก็แล้วแต่นะแล้วอันนี้มาทำ เนี่ยค่อยแค่มาดันออกอ่ะ3 เท่าไหร่ 3-4 วันนะก่อนที่จะ ลอยกระทงอ่ะมันไม่ได้อะไรนะ เพราะนั้นผมมาเห็นเขา ดันดินใช่ไหมเมื่อวานมาก็ไม่ได้อะไรไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ ก็คงจะมีวันนี้แหละนะครับ วันนี้ก็คงเอาไฟเอาอะไรมาใส่เพิ่มนะ เมื่อคืนก็นะ ผมก็ ตัดสินใจบอกแม่ตรงๆเนาะบอกแม่ เดี๋ยวพี่ขอตังค์ไปลอยกระทงได้ไหม แต่สัก100เด้อแม่บอกได้ นะ แต่ผมบอกแกแล้วผมจะเอาตังค์ไปซื้อกระเทียนขอไปซื้อกระทงก่อนเที่ยงไม่งั้น เผื่อผมหลับไง แล้วเมื่อวานเนี่ยเอาง่ายอย่างเมื่อวานอ่ะนะ เมื่อวานเนี่ยผมตื่นมาก็ทุ่มหนึ่งมั้งทุ่มกว่าๆแต่ผมหลับต่อนะ ขี้เกียจลุก เห็นมันยังทุ่มกว่าๆก็เลยนอนต่อไปสักประมาณ ทุ่มครึ่งอ่ะแล้วผมก็ลุกนะ แต่แมวเนี่ยมันฉลาดนะมันรู้ผมตื่นปั๊บ ผมลืมตาปั๊บเพราะมันมองเราอยู่แล้ว เราลืมตาปั๊บ แม่งเดินมาเลย เหมือนมันไปนอนเฝ้าผมอยู่แล้วอ่ะมันหิวไง นะ แล้วแมวพวกนี้กินอาหารก็ไม่ตรงเวลาโอ้ยเนาะ เนี่ยบางทีให้มันตอน ตี 4มันไม่กินนะเลยเอาไว้ในบ้านลูกมากินแทนนั่นน่ะเดี๋ยวตอนเที่ยงมาขอเดี๋ยวผมจะตีให้ นะ มันกินไม่เป็นเวลาเลยเมียพอเราให้กินไม่กิน พอเราไม่ใช่เวลาเราให้กินมาขอกิน นะ รู้สึกว่าเอาง่ายดีกว่าถ้าเป็นกลางคืนก็เกือบเที่ยงคืนมันจะมาขอกิน ถ้าเป็นกลางวันนะเกือบเที่ยงวันมันจะมาขอกินแม่งกินอาหารคล้ายๆคนเลยเว้ย <laughs> ฮะ เราก็งงเหมือนกันนะ เอ้ย แสง มันไม่ได้ FC นะเดี๋ยวผมหาแสงช่วยก่อน ที่จริงตอนเนี้ยฟ้าน่ะมันสางช้านะแต่ว่า แสงเขาเรียกแสงพระอาทิตย์อ่ะมันเริ่มเปิดแล้วนะครับ เนี่ยไม่เชื่อดูดิเนี่ย แสงพระอาทิตย์มันเริ่มขึ้นแล้วตั้งแต่ผมขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้ว ลุงเห็นมันสโลว์แบบนี้เว้ย ค่อยโอเคหน่อย เพราะเมื่อวานเป็นไงวันก่อนนั้นฝนตกโอ้โหมามืดตึ๊บเลยแล้วเรามาก่อนเวลาด้วย นะ แต่คิดว่าเดือนหน้าเป็นต้นไปอาจจะไม่ใช่แบบที่ผมมาแบบนี้นะอาจจะไม่ใช่แบบนี้ เพราะว่าใครที่เคยดูคลิปผมอะ ธันวามกราใช่ไหม 6:05 น.ผมมาถ่ายตรงเนี้ย ยังมองอะไรไม่เห็นเลยนะ FC มืดตึ๊บเลยนะครับ แล้วพอตอนเย็นมา มืดง่ายมาก 6 โมงปั๊บมืดเลยอะนะหน้าหนาวนะครับ ก็ นะวันนี้แม่ผมก็หยุดนะไม่ได้ไปทำงาน ช่วงเขาเปลี่ยนกะได้แหละ น่าจะเข้าพรุ่งนี้เย็นนะพรุ่งนี้ตอนเย็นเข้ากะเนาะ นะเดี๋ยววันที่7แกออกมาก็ออกกะมาให้แกกดตังค์มาเลยนะ จะได้เอารถไปทำนะครับ จะเอารถตาหวานไปทำสักทีนึงนะ จริงๆอ่ะยังไงมันต้องได้ทำอยู่แล้วนะยางเราซื้อมาแล้วนะ บางคนก็คิดว่าเฮ้ยผมเพิ่งซื้อยางมาหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะไม่ใช่นะ ไปดูคลิปไม่กี่คลิปที่ผ่านมาก็ได้ผมรีวิวยางไปอยู่นะ ยางนะของอ่ะสั่งมาเนี่ยมาถึงวันที่3เมื่อเดือนที่แล้วใช่ไหมแล้วนี่มันวันที่5เดือนนี้แล้วเนี่ยนี่มันเดือนกว่าๆแล้วเดือนหน่อยๆแล้วเนี่ยนะ <laughs> ยางยังไม่ได้ใส่รถเลย ตอนแรกผมก็กลัวแล้วว่าตังค์จะไม่พอทำนั่นทำนี่ใช่ไหมคราวนี้ผมคิดไปคิดมา นะคิดไปคิดมาเนาะ จริงๆอ่ะในความคิดผมอ่ะถ้าร้านเขาจะฟันค่าอะไรต่างๆที่เราให้เขาใส่ให้ใช่ไหม เขาก็ไม่ได้ฟันแพงมากหรอกผมเชื่ออะไรอย่างน้อยก็ ไม่น่าถึง 3,000 แต่ว่าถ้าถึงปั๊บ เขาต้องฟันอย่างใดอย่างหนึ่งหรือต้องฟันบางจุดเนี่ยแพงมากๆเลยที่ว่ามันจะถึงนะ อ่ะบางคนก็เฮ้ยเขาจะฟันอะไรเขาจะคิดค่าอะไรกับเรา อ่ะเนี่ยอย่างปีที่แล้ว ผมเอายางหลังไปเขาใส่ยางเก่าเราอ่ะ ก็คือยางที่ถอดมาจากรถนิวเชฟใช่ไหมยางไซส์ 25/50 เขาคิดก็คือเอายางเราเอาแต่ยางใช่ไหมไปให้ร้านเขาจัดใส่ให้ถอดใส่ให้เนี่ย ถอดใส่ประกอบถอดใส่ก็ใส่ให้เราเหมือนเดิมใช่ไหม แค่เราไปเปลี่ยนยางเอายางจาก 245/45 เป็น 255/50 คราวนี้นะ ผมก็ไปเปลี่ยน เขาคิดกับผม450แล้วเขาก็ยื่นบิลมา ตอนแรกผมก็จำไม่ค่อยได้หรอกผมไปจำผิดไอ้ตรงนี้เพราะก่อนหน้านั้นผมเอายางเส้นหนึ่งไปก็ใส่แต่ผมถอดล้อไป ใส่คันนิวเชฟไป ผมคิดว่าเขาอ่ะคิดค่าเปลี่ยนยางอ่ะ100จำผิด80 บาทเพราะเราถอดล้อไปไง แต่ว่าผมก็ให้เขาถ่วงให้ด้วยถ่วงแม่งล้อเดียวแหละแต่เขาคิดค่าถ่วงอ่ะ200นะ แต่อันเนี้ยอันนี้คือเทียบเท่าเทียบเฉยๆนะ ไม่ได้เทียบให้มันเป๊ะๆอะไรกันหรอกก็คือ หมายถึงยางหลังเนี่ยอ่ะแล้วผมถอดไปก็ใส่ อ่ะเขาคิดค่าเปลี่ยนยางกับผมเส้นละ100อ่ะไม่เป็นไร ไอ้ห่าแม่งมีค่าบริการอีก250ไอ้ที่ผมจ่ายไป450เนี่ยเพราะมีไอ้ค่าบริการอีก250นะ ตาพูด บางคนคิดว่าค่าบริการมึงบริการอะไรกูอะไรเงี้ยนะ บางคนแบบไม่เข้าใจ เกี่ยวกับการ service รถอะไรเงี้ยนะผมจะบอกให้นะไอ้ค่าบริการเนี่ยเขาทำ เขาแบบพูดให้มันดูดีแค่นั้นแหละนะถ้าสมมติว่าถ้าเราพูดใช่ไหม เขาพูดให้มันดูดีแต่จริงๆอ่ะค่าแรง ทั้งค่าแรงค่าเครื่องมือ ค่าอื่นๆจิปาถะเขานะแล้วรวมก็จะเป็นค่าลูกน้องเขาอีกอะไรเงี้ยมันรวมหมดแหละ บางคนคิดเอ้ย สำหรับเรามันก็แพงแต่ถ้าจะคิดไปมุมเขา เขาจะเหลือกี่บาทโอ้โหคุณลองคิดดูสิ คนเข้าร้านเขาตั้งเท่าไหร่นะ นอกจากแต่ว่าเดือนเนี่ยเฮ้ยแม่งจะไม่มีลูกค้าเข้าร้านเลย มีเข้าอยู่นะอาจจะมีเข้าแค่ 6-7 คน เดือนหนึ่งนะนั่นแหละร้านถึงจะไม่เหลือ ผมก็ไม่รู้นะว่าเขาเปิดมากี่ปีแต่ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย ก็เปิดมาแต่ช่วง ผมไม่รู้อ่ะรู้แต่ว่าที่เอารถไปทำอ่ะตั้งแต่ช่วงโควิดแล้วนะ แล้วผมก็เข้าร้านเข้าไปอีกรอบนึงตอนไหนว่า ไม่ใช่ดิถ้าว่าล่าสุดนะ ล่าสุดก็คือที่เอาล้อหลังไปก็ใส่ ก็วันเดียวกันกับที่เอาไปล้อหน้าไปใส่เขาเส้นหนึ่งนั่นแหละก็ประมาณ เมษาปีที่แล้วนะก็ไม่นานก็เป็นปีเหมือนกันนะปีกว่าเลยที่ไม่ได้เข้าร้านเขา ตอนแรกอะ FC ผมอะไม่อยากให้เขาตั้งศูนย์เพราะอะไรรู้ไหมตั้งศูนย์ยังไงก็ไม่รู้ตั้งศูนย์แล้วแดกยางยิบหายเลย นะ รถมันกินยางอ่ะ ก็คือล้อซ้ายล้อขวาใช่ไหมมันจะกินในแต่ว่าล้อขวาน่ะมันจะกินในมากกว่าล้อซ้าย ถามว่าผมรู้ได้ไงก็ผมสังเกตเอา เนี่ยยางที่น้าซื้อให้ผมอะ ไอ้ล้อนั่นอะผมก็ใส่อยู่ฝั่งซ้ายใช่ไหม แล้วคราวเนี้ยตามที่เขาบอกอะถ้าเราเปลี่ยนยางเส้นเดียวอีกเส้นหนึ่งอะไม่จะหมดเร็วกว่าเก่าคราวนี้ก็ขี่ไม่ได้แป๊บนึงผมก็เลยเอายางที่น้าซื้อให้อะไปไว้ฝั่งขวาเลยเพราะเรารู้ฝั่งขวาแม่งกินยาง พอผ่านมาปีกว่าแค่นั้นแหละไปก้มดูแต่เราดูเรื่อยๆมันก็อาจจะกินไปเรื่อยๆใช่ไหมตอนเนี้ย เอาง่ายตอนเนี้ยแม่งกินเท่ากันเลย ผมคิดเฮ้ย แม่งขนาดว่ารถไม่ค่อยได้ขับนะ โอ้โหแม่งกินยางแบบ กินยังไงวะ กินแบบกินชิบหายอ่ะ นี่ผ่านมาแค่ปีกว่าเองนะมันกินแบบเอาง่ายดอกยางโล้นอ่ะ นะ ผมก็ไม่เข้าใจเขาตั้งศูนย์ยังไงนะ แต่ว่าถ้าเป็นล้อเดิมจากโรงงานอ่ะเขาจะให้สลับล้อยางทุกๆกี่หมื่นโลหรืออาจจะกี่เดือนอะไรประมาณเนี้ย แต่เขาก็คงมาต้องมาสมมติถ้าเราไม่ค่อยรู้เรื่องใช่ไหมเขาก็ต้องมาแนะนำเราว่า คุณลูกค้าได้ขี่รถไหมได้ใช้รถมากได้ใช้รถบ่อยไหมได้ขับไปถ้าเราตอบ ไม่ค่อยรู้เขาก็จะถามเราว่าเราขับไปไหนมาที่ไหนที่ไหนประมาณไหนเขาก็จะกะให้เราคร่าวๆถ้าเราบอกเราขับไปนี่ไปนี่โอ้เรารวมๆแล้วอาจจะไกลมาก มันก็อาจจะคำนวณร้านก็อาจจะคำนวณเป็นระยะกิโลให้เราได้อะเขาถึงจะสลับ แต่ถ้าเราไม่ได้ขับไปไหน รถจอดขับอาจจะจอดมากกว่าขับก็เขาก็อาจจะไม่สลับแต่เขาก็ต้องดูว่าความเหมาะสมมันเป็นยังไงแบบไหนนะ เนี่ยมันอย่างของผม ผมก็ไม่ได้สลับนะเพราะว่าไซส์ยางผมไม่เท่ากันเพราะยางผมล้อผมมันไม่ใช่ล้อเดิมจากโรงงานนะ แต่สมมุติว่าเฮ้ยถ้าผมไปใส่ล้อ TE 37 9 9.5 4 วงเหมือนกัน9.5 4 วงแล้วผมใส่ยางไซส์เท่ากันสลับเหมือนกันกับล้อเดิมโรงงานได้ไหมได้ครับนะแต่ผมไม่มีตังค์ไปใส่ นะ แต่ถ้าการสลับยางของผมไม่ง่ายอ่ะผมไม่ได้สลับยางนะผมสลับแม่งทั้งยางทั้งล้อเลยถอดล้อจากล้อซ้ายไปล้อขวาจากล้อขวามาล้อซ้ายผมสลับแม่งงี้แหละ แม่มันกินยางไม่เท่ากันไง แล้วก็ต้องทำให้มันเท่ากันสินะ นะ ตอนแรกผมก็กินยางนี้กูตายแน่ๆ ผมก็หาขอนหาอะไรมาลองเนาะ ทำเท่าที่มันทำได้ก็เลย อย่างนี้อย่างนี้ไว้โอเคไว้ก็เลยอ่ะ วางแผนคิดแต่ผมทำคนเดียวนะ มีคนบอกโอ้ผมไม่ฉลาดอย่างนั้นอย่างนี้นะ ญาติบางคนเขาเดินมาจะมาเก็บมะนาวเขาเห็นเรา ผมก็บอกผมไม่ได้ฉลาดหรอกผมก็งูปลานี่แหละนะ ใครก็ทำได้นะไอ้เรื่องแบบนี้นะ เราไม่ได้เก่งกาจอะไรนักหนีหนาหรอกนะครับ เราก็เคยแบบว่าคิดเอาเคยทำ เล็กๆน้อยๆแล้วเราก็ นำมาปรับปรุงแล้วบวกกับเราเคยไปอยู่อู่ด้วยนะอู่ถึงจะเป็นอู่ทำเครื่องแต่ก็แบบมันต้องยกช่วงล่างยก ขึ้นแม่แรงอะไรเงี้ยเราก็จำมาลักษณะอะไรเป็นยังไงเป็นแบบไหนยังไงนะครับ นะ ผมจะเล่าให้ฟังนะ เมื่อปีนั้นอ่ะปีที่ยายผมล้มป่วยอ่ะ แล้วตาหวานคันนี้มันใช้ต่อใช่ไหม แล้วคราวนี้ปีนั้นอ่ะ มันเป็นช่วงที่ว่าแม่ผมอ่ะไปสับเปลี่ยนกับผมมั้ง คราวนี้จำได้ว่าเพื่อนรุ่นน้องอ่ะเพื่อนรุ่นน้องคนนี้แหละที่ว่าผมชอบเล่าบ่อยๆเนี่ย เขามาเล่นกับผมที่บ้านผม แล้วคราวนี้ผมก็ดูรถตัวเองไปเรื่อยแล้วคราวนี้ผมไปก้มมองยางบอกแม่โทรไปหาแม่แม่ยางหมดยังไงนี้ต้องเปลี่ยนยางแม่บอกไม่มีตังค์ ชิบหายแล้วแม่กูไม่มีตังค์ว่ะ บันเทิงเลยคราวนี้ นะบันเทิงเลย แต่ตอนนั้น จำได้เว้ย ตาเขาไปเปลี่ยนยางพร้อมแม็กมาใช่ไหม แล้วคราวนี้ยางหลังอะแม่งดอกยางหมด ตาผมเขาก็เลยไม่ได้ดิพอมาถึงช่วงที่ ยายล้มป่วยเนาะ แต่ว่าเขาไม่เปลี่ยนก็ไม่ใช่ก็เปลี่ยนให้ผมแล้ว ตอนนั้นจำได้สักประมาณ เท่าไหร่วะ ไม่กี่เดือนหรอกหลังจากสงกรานต์อ่ะ เขาก็ไม่รู้อ่ะเขาเก็บรวบรวมเงินมายังไงนะ เขาให้ผมไปเปลี่ยนตอนแรกผมไปถามก่อน เพราะว่ามันประมาณเท่านี้เท่านี้แต่ที่ผมไปเปลี่ยนอ่ะก็คือไปเปลี่ยนอยู่ที่ทาเคยไปเปลี่ยนแม็กยางนั่นแหละ อยู่ในอีกอำเภอหนึ่งแต่ก็เนี่ยร้านเขาจากเคยอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเขาย้ายไปอีก แต่อยู่ฝั่งถ้าเทียบเป็นฝั่งก็อยู่ฝั่งเดียวกันแหละโอ้แต่ไปไกลมากนะ หลายกิโลอยู่ นั่นแหละก็ ไปเปลี่ยนตอนนั้นไปเปลี่ยนมา 4,500 จำได้ไซส์ 245/45 แต่มันอยู่ยาวมาจนถึง ล้อ TE มาเลยนะ นะ แล้วคราวนี้แหละ จนถึงที่ผมบอกใช่ไหมว่าแม่ต้องเปลี่ยนยางนั่นอย่างนี้แม่บอกไม่มีตังค์ ชิบหายแล้ว คิดในใจชิบหายแล้วกู ก็ทนก็คือตอนนั้นเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรมากสักเท่าไหร่ แล้วเราก็ไม่ค่อยเชื่อเพราะตอนนั้นน่ะตาเขาจะเป็นคนดูว่ารถแต่ตาเขาขับมากกว่าผมอีกผมแค่มาขับมากกว่าตอนที่ยายล้มป่วยเฉยๆนะ เพราะผมไม่ค่อยยุ่งก็คือแบบ ถึงเราจะเอารถเข้ากลุ่มแล้วก็ช่างแล้วก็ ไม่ค่อยได้ขับมันอยู่ดีอะนะ ก็เฉยๆไป ผมก็อยู่แบบบันธรรมดาเงี้ยแหละขี่รถตลอนอะไรไปนะถ้าว่า กลับมาจาก ดูแลยายแล้วอะไรเงี้ย คราวนี้ก็เช็คแม่บอกไม่มีตังค์เปลี่ยนโอ้ชิบหายแล้วก็ขี่งั้นอ่ะเอาพูดยังไงว่า FC จนวันที่ว่าตาเอาผมไปด้วย อันนั้นคือเผายายไปแล้วงานเสร็จอะไรเรียบร้อยแล้วเป็นอาทิตย์ละมั้งเกือบ2 อาทิตย์ เกือบ2 อาทิตย์ นะเกือบ2 อาทิตย์เลย ก็ เอารถไปทำช่วงล่างอะไรใหม่ช่วงล่างข้างหน้าตาก็เปลี่ยนรูปหมากแล้วก็ขอตังค์แม่เพิ่มด้วยมั้งตอนนั้นเปลี่ยนยางคู่หน้าอะไรใหม่ด้วย ตอนนั้นหมดไป 16,000 กว่า 16,000 กว่า ตอนนั้นอ่ะตั้งแต่ปี 2018อ่ะปลายปี 2018อ่ะ ตาผมก็เป็นคนจ่ายเพราะว่าจำได้ว่า ข้างหน้าเลยคือโช้คกับผมเปลี่ยนแล้ว เพราะโช้คมันเคยรั่วโช้คกับผมซื้อตังค์ผมเก็บตังค์แล้วก็ซื้อมาเปลี่ยน แต่ว่าแล้วก็คือใส่สปริงหน้าใหม่ก็คือใส่สปริงหน้า standard เลยอยากสูงๆไง ไม่เอาแล้วเราตรงเตี้ยเงี้ย ก็เปลี่ยน นะ ก็ทำมา แต่ว่า เราไม่เห็นอีกทีนึงรู้ไหมตอนไหน FC เราก็ไม่ได้ดูอีกนะเพราะตาก็ทำตอนนั้นก็คือตาเขาอยู่ตาเขาใช้รถอะไรของเขา ผมก็นานๆผมก็จะมาขับทีหรือว่าไปแบบ meeting เนี่ยก็จะเอารถไปที นะแต่ก็ไม่ค่อยได้ขับหรอก เพราะว่าอะไร ผมไม่มีตังค์ถ่ายน้ำมันเครื่องตาไปขับเนี่ยอ้าว สมมติระยะได้หรือน้ำมันเครื่องมันดำผมก็ต้องไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอีกนะโอ้เหนื่อย FC เอ้ย อะ ก็ขับไปก็เรื่องเขานะ ก็ตอนนั้นตอนที่ว่าได้รถ TE มาใหม่ๆเนาะแล้วคราวเนี้ยมันต้องไปถอดแม็กเก่าก็คือตอนนั้นอ่ะ ผมซื้อแม็กมาแล้วใช่ไหม แล้วก็ไปให้ช่างที่อยู่ใกล้บ้านเนี่ยที่แกขาประจำที่ผมเอาตาหวานไปทำประจำอ่ะ ไปให้แกเปลี่ยนล้อแม็กให้ แกก็ ยังไงวะแกก็ไม่ได้คิดค่าแรงกับผมสักบาทสักสลึงเนี่ยนะ ผมโทรไปหาแกว่าช่างอยู่ป่ะครับผมจะเอาล้อไปให้เปลี่ยนอย่างเงี้ย ว่าอยู่มาสิอย่างเงี้ย แกก็ใจดีแกก็ไม่คิดตังค์กับผมอีกพอตอนนั้นจำได้ใส่ล้อเสร็จ ขับรถร่อนไปว่อนมาเฮ้ยกูได้ล้อทีใหม่เว้ยขับไงขับไปงั้นแหละ มันขับอยู่งั้นหลายรอบเพื่อนรุ่นน้องมันก็เห็นเพราะตอนนั้นจำได้เราได้ล้อมาผมก็ไปส่งเพื่อนรุ่นน้องกลับบ้าน เพื่อนรุ่นน้องก็เห็นว่าผมว่อนไปว่อนมาเข้าไปรับเพื่อนพอเพื่อนก็ถามไอ้ไปเปลี่ยนล้อแม็กมาบ่ครับ <laughs> ครับว่อนไปว่อนมา ตอนสุดท้ายไม่ไหวเว้ย พากันไปบางแสนเลยครับเนี่ย ไปล่อนบางแสนเลย <laughs> นะ สมใจเลยครับเนี่ยนะไปบางแสนเลย ตอนนั้นวันนั้นจำได้กลับมา แต่ว่าวันนั้นอ่ะวันที่ว่าผมได้ล้อมาใช่ไหม คือตอนนั้นอ่ะไอ้เพื่อนผมคนที่ว่าเขาแขวะที่เขาซ่อมสปาร์คให้เนี่ยเขาก็เอาฟอร์ดเขาไปอีกร้านนึง ก็คือร้านเนี่ยมันจะเป็นร้านใกล้บ้านแต่ว่าอันร้านเนี่ยเขาจะทำ ช่วงล่างปะยางอะไรเนี่ยเขาก็มีทำเกี่ยวกับเครื่องเล็กๆน้อยๆใช่ไหมเขาเอาไปให้ร้านนั้นใส่เอารถฟอร์ดไปให้ร้านนั้นก็ใส่กล่องโหลดให้ คราวนี้มันนานมั้งเขาก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์กลับมาเขาเห็นผมอยู่อู่ช่างเนี่ย ที่ผมเล่าไปเนี่ย คราวนี้ไอ้เพื่อนคนนี้ก็เลย อาสามาไขน็อตล้อให้ แต่ผมจำไม่ได้ว่ามาไขข้างหน้าหรือข้างหลังแต่ช่างที่อู่เขาไขไปแล้วคู่นึง โหจำไม่ได้มันไขข้างหน้าข้างหลังวะนั่นมันน่าจะไขข้างหลังให้มั้ง คราวนี้ช่างบอก ไขให้มันดิ เพื่อนคนที่ซ่อมสปาก็มันก็มาไขให้ ขายเสร็จแล้วก็นี่แหละเพื่อนก็แยกกันไปผมก็ขี่รถล่อนไปล่อนมาที่ผมลำเกียล่อนแม่งเลยแหละ โอ้น้ำมันนี่น่าจะหมดไป200เต็มๆอ่ะ ไม่ใช่ว่าเกือบ200นะเบอร์200กว่าด้วย ล่อนอยู่แถวบ้านเนี่ยแหละสมมติข้างหน้า FC เป็นถนนใหญ่ใช่ไหมก็กองจะน้องเสียข้างหน้าเนี่ยผมขี่ไปเนี่ยขี่ไปขี่มาขี่ไปขี่มา ขี่ไปแม่งเงินนั่นแหละ มันแบบมันเห่ออารมณ์คนเห่อมั้งเนาะเห่อล้อใหม่ นั่นแหละจนสุดท้ายแล้วแม่งไปนี่เลยไปบางแสน แล้วผมก็เติมน้ำมันเพิ่มไปอีก1,000นะ เฮ้ยตอนแรกเติมไป300ดิพอใกล้ๆถึงบางแสนก็เติมไปอีก1,000ร่อนสบายเนี่ย คราวนี้สักประมาณ6 โมงมั้งเพื่อนคนที่ซ่อมสปาร์คให้เนี่ย แต่มันเพื่อนไม่ได้บอกหรอกเมียเขาคุยมากันกับเพื่อนรุ่นน้องมั้ง เขาบอกว่า อยู่ไหนกันนะบอกว่าบอกผมมาถึงบางแสนแล้วอย่างนี้ คราวนี้เพื่อนมันก็เลยบอกกำลังไป สุดท้ายเป็นไง อันนั้นเขาก็ตามไปหาผมที่บางแสนนั่นแหละก็ขี่รถตามกัน2 คันน่ะรถ2 คันตาหวานก็ฟอร์ด สุดท้ายก็พากันไปนั่งเล่นอยู่นี่ไอ้สะพานใหม่ชลบุรีนะ สักประมาณตี 1เกือบตี 2มั้งถาม จะไปไหนก็ต่อไม่ไหนบอกไม่ไป จะกลับบ้านพร้อมกันเลยไหมบอกกลับก็กลับสินะ ก็เคยกลับตอนนั้นน่ะใจผมมา ใจเพื่อนรุ่นน้องแม่งแบบถ้ามันอยู่ต่อได้นะโอ้โห จะอยู่แม่งยังเช้าเลย <laughs> ฮะ สว่างเยอะเลย FC นะ คืนนี้คนจะมาลอยกระทงโอ้เขาต้องมาทำอันนี้ใหม่เนี่ยไม่งั้นนะกระทงมาลอยไปได้ไม่ไกลหรอกหญ้าดันกลับมาแบบเนี้ยนะ แต่ผมว่าผมจะมาลอยที่นี่แหละมาลอยที่ฝายนี่แหละ ผมก็ไม่ได้ไปลอยที่ไหนหรอกแต่ถ้าลอยเสร็จแล้วก็คงจะขี่รถตลอดไปเรื่อยนะ เพราะว่าผมนอนกลางวันไง ผมไม่ง่วงไม่อะไรแล้ว สมมติว่าถ้าผมตื่นมา สักเท่าไหร่วะ สมมติอะผมตื่นมาทุ่มนึง โอ้สบาย ก่อนจะถึงเที่ยงวันอีกวันนึงโอ้ผมอยู่ได้สบายจริงๆอะ จริงๆอะถ้าผมแบบมีตังค์เยอะเหมือนเมื่อก่อนอะ อันนี้พูดถึงกลางคืนนะ พูดถึงกลางคืนนะFC อย่าเข้าใจผิดนะ เราพูดถึงกลางคืนนะ สมมติว่าผมว่างจัดใช่ไหมผมชิลจัดผมตัวคนเดียว เพื่อนไม่มีอะไรเงี้ย ผมก็อาจจะมา ลอยกระทงที่นี่ใช่ไหม กลางคืนแล้วก็กลางคืนดึกๆก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ล่อนไปล่อนมาล่อนไปล่อนมาอันนี้หมายถึงว่าตัวเองมีตังเติมน้ำมันเยอะๆนะ ล่อนไปล่อนมาอ่ะเฮ้ยพอเขาอันนี้ยังไงวะ พอเขาแบบอ้าวเลิกแล้ว งานเลิกแล้วอะไรเงี้ยเขากลับเลิกกลับบ้านแล้วนี่แหละผมก็จะตีรถกลับมาบ้านมาเอาตาหวานเลยนะ แล้วก็ไปถ่ายคลิปที่ <laughs> บางแสนต่อเหมือนที่ผมไปถ่ายชมบ่อยๆเนี่ยเฮ้ยไม่บ่อยหรอกนานๆทีนะนานๆครั้งหนึ่งนะ อย่างนั้นแหละ แต่สมมติว่าถ้าเรามานั่งเล่นนั่งหัวแป๊บๆประมาณตีหนึ่งตีสองอะไรเงี้ยก็ได้อยู่ก็คือถ้าเป็นไปได้สักประมาณตีหนึ่งครึ่งตีสองออกไปอ่ะจะพอดีนะ ออกจากบ้านไปสมมติว่าถ้าผมออกจากบ้านตีสองผมก็จะไปถึงนั่นประมาณตีสี่ นะ ตีสี่ ถามว่าตีสี่อ่ะพอดีไหมมันก็พอดีแต่ว่าถ้าออกตีสองครึ่งไม่ได้มันก็เหมือนกับที่ผมออกจากกรุงเทพ ไปตีสองครึ่งเลยผมไปถึงบางแสนตีสี่ครึ่ง จริงๆอ่ะนะถ้าถามว่าเวลาในการถ่ายคลิปอ่ะ ถ้าผมไปถึงนั่นสักตีสี่ครึ่งมันก็ได้ไม่ก็ได้แหละแต่จริงๆอ่ะอยากให้ตัวเองไปถึงเร็วกว่านั้น เพราะยังไงยังไง FC ผมต้องกลับมาถ่ายคลิปแก้ให้ FC อยู่แล้วนะ เพราะว่าผมไปถึงบางแสนอ่ะ EP 1 EP 2สมมติ EP ไม่ต้องสมมติอ่ะส่วนใหญ่เลย EP 1จะเป็นบางแสน EP 2จะเป็นวอนภาบางแสนกับวอนภานะมันมืดอยู่แล้วนะ มันจะมาเริ่มสางตอนไหน ตอนแหลมแท่นถ้าผมไปเลยใช่ไหมแหลมแท่นก็ยังไม่สางหรอกมันก็จะเริ่มไปสางกับไอ้จุดชมวิวอะไรเงี้ยนะ ก็ประมาณนั้นนะครับ นะ แต่ผมยอมรับเลยว่าปีเนี้ย น่าจะเป็นปีแรกๆมั้งที่ผมอยู่แบบอยู่ยาวจนถึง ที่เด็กนักเรียนไปโรงเรียน FC เชื่อผมไหม ตอนปี 2023 อ่ะที่ผมไปถ่ายคลิปที่บางแสนแบบเนี้ยไอ้เช้ามืดแบบเนี้ย ผมก็ไปถึงนั่นไปถึงบางแสนก็ประมาณตี 5 FC เชื่อผมไหมผมถ่ายตรงนั้นตรงเนี้ยถ่ายแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวแล้วผมก็จบคลิปแล้วผมก็ไป แล้วคือไอ้จุดชมวิวผมก็ไม่ได้ไปด้วยเพราะผมกลัวรถเหยียบลิง ผมก็ไปถ่ายเต็มที่แหลมเทียนแล้วผมก็ยิงยาวไปอ่างศิลาแล้วก็สะพานใหม่แล้วผมก็ตีรถกลับบ้านเลย เพราะตอนนั้นอ่ะ เพราะจำได้มีอยู่รอบหนึ่งที่ผมไปถ่ายคลิปใช่ไหมแล้วผมก็กลับออกมาจากบางแสนที่ว่าไปถ่ายอันนี้พูดถึงว่าคลิปแก้นะ คลิปแก้เนี่ย เอาง่ายๆผมไปถึง บางแสนอาจจะไม่ถึงตี 5ดีอาจจะมาตี 4:50ใช่ไหมผมถ่ายอย่างเงี้ยจุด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 ผมไปเลยผมไม่พูดยาวด้วยFC ใช่ไหมผมมาถ่ายคลิปแก้ที่บางแสนอะประมาณ 6:45หรือ50อะจะ 7 โมงแล้วอะพอใกล้ๆ 7 โมงผมก็ เลิกจบคลิปกลับบ้านเลย แต่ว่าคือหลังๆอะเราแบบ เขาเรียกไง FC บางคนอารมณ์บางคนเก็บกดจริงๆผมไม่ได้เก็บกดนะแต่ถ้ามีน้อยจงน้อยใจตัวไหมมันก็มีนะครับ แล้วนานๆเราก็ได้ไปทีแบบเนี้ย ที่ผมบอก FC อ่ะ ถึงแม้ว่าปี 2024 มันจะไม่โดนยึดรถฟินเหมือนปี 2023 ก็จริงแต่ว่า คือผมพูดตรงๆเลยผมหนักมากเลย FC นะปีที่แล้วเนี่ย แม่งแบบ เงินก็แทบจะไม่พอใช้เอาง่ายเว้ย FC เชื่อผมไหมว่าไอ้โจ้ผมไม่ได้ซื้อเลย ผมต้องเอาไว้ก่อนนะเพราะมันมีอยู่แล้วใช่ไหมแล้วไอ้โจ้มันเป็นหมาตัวเดียว นะมันเป็นหมาตัวเดียว ผมจำได้คากบาลเลยผมเก็บผมจ่ายเงินงวดรถฟินไปเดือนต่อเดือนเดือนต่อเดือนใช่ไหมแล้วมันจะเหลือเงิน เหลือประมาณ 1,000ผมเก็บเงิน 1,000ไว้เก็บไว้งั้นแหละ เพื่อที่ว่าเดือนกันยาออกมันก็จะได้ 2,000แต่ว่าพอไหมก็ไม่พอหรอก ก็ขอแม่เพิ่มอีก เพราะมัน 2,000 กว่ามันไม่ใช่แค่ 2,000 นะ จำได้เลยแม่ผมอ่ะยืมเงินผมแบบ เขาก็ไม่พอใช้ใช่ไหมเขาก็ยืมเงินแบบหมุนอ่ะ หมุนหมุนหมุนเงินไปเรื่อยหมุนไม่เป็นลูกข่างเลยอ่ะนะ จำได้เลยแม่ผมยืมเงินผมประมาณ 4-6 รอบได้ 4-6 ครั้งอ่ะเงิน 1,000อ่ะยืมหมุนหมุนหมุนเป็นลูกข่างนี่แหละ พอเขายืมใช่ไหมพอเขามีเงินเขาก็เอามาคืนเราแล้วก็เก็บไว้เหมือนเดิมสักพักเขาก็มายืมใหม่แล้วมาคืนเราเราก็เก็บไว้นะ จนถึงวันที่ เงินออกก็แหละผมก็เอาตะวันไปต่อภาษีเรียบร้อยนะ แต่ว่านะที่ว่าจะไปทำเงินขออภัยทำงานส่งงวดนิวเชฟก็เงินไม่พอใช่ไหมที่จากที่เราคำนวณแล้วนะ สุดท้ายก็เลยเอาเงินออกมาปิดงวดเจ้าฟินแต่ว่าเดือนกันยานั่นน่ะที่ว่าเงินหมื่นเข้า ผมก็เอาเงินไป ตอนแรกแม่ผมว่าแม่ขอ 2,000 หรือ 3,000 เอ้ย 2,000 มั้ง แล้วคราวนี้ผมจำได้ ผมก็เอาเงินไปจ่ายงวดเจ้าฟินเว้ยแล้วคราวนี้มันเหลือเศษเหลือใช่ไหม จะจ่ายงวดฟิน3งวด ผมจำได้เลยมันมีเศษแบงค์ยี่แบงค์ร้อยแบบแบงค์500อ่ะแบงค์หนึ่งมั้ง ผมจิ๊กจิ๊กมาเก็บเองแล้วผมให้แม่ผมแค่เนี้ย <laughs> เอ้ย 3,000 ดิ 3,000 แม่บอกขอมา 3,000 มันก็จะไปขอซื้อไอ้เนี่ยของครัวเครื่องครัวเข้าบ้าน แล้วคราวเนี้ยผมเอาเงินไปให้เขาอ่ะไม่ถึง 3,000 2,000 หน่อยๆเองมั้ง <laughs> เพราะจำได้ผมเอาเงินไปซื้อหัวเทียนใส่ฟินใหม่ เติมน้ำมันฟินแม่งเต็มถังเลยอ่ะ แล้วก็แยกเงินส่วนหนึ่งอ่ะไอ้นี่ไปซื้อน้ำมันเครื่อง เพราะผมจำได้ ตาหวานอ่ะมันถ่ายน้ำมันเครื่องครั้งสุดท้ายตั้งแต่ เดือนเมษาของปี 2023 แล้วหลังจากนั้นผมก็ไม่ได้ถ่ายน้ำมันเครื่องอีกเลย ไม่มีตังค์จนมาถึงปี 2024 ที่ตัวเองบอกว่าแบบลำบากอ่ะนะก็คือปีที่แล้วเนี่ย ผมก็ไม่ได้หามันเครื่องจนได้เงินหมื่นอ่ะ ผมก็บอกแม่จะเอาเงินไปซื้อน้ำมันเครื่องได้ก็จิ๊กอีกจิ๊กอีกจิ๊กก็มาเงินมาก็คือซื้อน้ำมันเครื่องตาหวานไว้ใช่ไหมแต่ว่าไม่ได้ไปถ่ายนะเงินมันต้องใช้อย่างอื่นก็เลยอ่ะเอาน้ำมันเครื่องมาเก็บไว้ก่อน แล้วจากนั้นก็คือแบบ มีเงินอะไปจ้างเพื่อนอีกคนนึงอะ ตอนนั้นเขายังอยู่นี่ไงเขามาทำอู่มอเตอร์ไซค์แถวนี้ ไปจ้างเขาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเลย นะ ซื้อนั่นซื้อนี่เล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวรถเราต้องดูแลอยู่แล้วนะครับ เฮ้ยมันลดลงมาเลยสิ นะ เลยแหละแล้วก็ดูแลรถของเรานะ ก็ประมาณนี้ FC เอ้ยช้ามากแล้วนี่หว่า FC เดี๋ยวเราไปเจอกันที่คลิปเดินเล่นดีกว่าเนาะก็ขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมคลิปด้วยนะครับนะฝาก FC กดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe ให้ช่องก็แค่คนธรรมดา Channel ด้วยนะครับก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ